นิทานกล่อมน้อง
ม้าลายเป็นนักเรียนใหม่ ไม่ยอมพูด ไม่ยิ้ม และไม่ยอมเล่นกับใครๆ เพื่อนๆพากันสงสัยว่าม้าลายมีความลับอะไร ทุกๆวัน พี่ไดโน่เห็นม้าลายชอบแอบไปนั่งอยู่คนเดียว และกินขนมอย่างเอร็ดอร่อย ดูสิ ย่ามของม้าลายเต็มไปด้วยถุงขนมมากมาย วันหนึ่ง ไดโน่ เสือน้อย และเต่า พากันตามหาม้าลายจนพบ ทั้งสามพากันล้อมตัวม้าลายไว้ และหยอกล้อให้ม้าลายพูดด้วย และแล้วทั้งสามคนก็ต้องเมินหน้าหนี เมื่อม้าลายอ้าปากพูด เพราะปากของม้าลายเหม็นมากๆ แถมเต็มไปด้วยขี้ฟันสีเหลืองๆดำๆ พี่ไดโน่พาม้าลายไปแปรงฟัน ฟันเปลี่ยนจากสีเหลืองเป็นสีขาวสะอาด และไม่มีกลิ่นเหม็น ม้าลายดีใจมาก ขอบคุณพี่ไดโน่ และสัญญาว่าจะกินขนมน้อยลงและแปรงฟันให้สะอาดทุกวัน
น้องๆ คงรู้ความลับของม้าลายแล้วนะครับ ที่ไม่ยอมพูดกับใครเพราะปากเหม็นนั่นเอง
น้องน้องอยากมีฟันสวย ปากไม่เหม็น ต้องแปรงฟันทุกๆวัน ทั้งตอนเช้าและก่อนนอน
คำถาม ทำไมม้าลายจึงไม่ยอมพูดกับเพื่อนๆ
ถูกต้องแล้วค่ะ ที่ม้าลายไม่ยอมพูดกับเพื่อนๆ เพราะม้าลายปากเหม็น
คำถาม ทำไมม้าลายจึงปากเหม็น
ถูกต้องแล้วค่ะ ที่ม้าลายปากเหม็น เพราะม้าลายกินขนมมากแล้วไม่แปรงฟัน
คำถาม ถ้านักเรียนไม่แปรงฟัน ฟันของนักเรียนจะเป็นอย่างไร
ถูกต้องแล้วค่ะ ฟันจะมีขี้ฟันสีเหลืองๆ และดำๆ
คำถาม ถ้านักเรียนไม่อยากให้ปากเหม็น และมีขี้ฟันสีเหลืองๆดำๆ นักเรียนต้องทำอย่างไร
ถูกต้องแล้วค่ะ นักเรียนต้องแปรงฟันตอนเช้าและก่อนนอนทุกวัน